าน EP 2ตอนนี้เราดูข้างในไปแล้วเนาะเราก็จะมาดูตรงไอ้นี่ของอีป้าข้างบ้านแอบดูแล้วขี้นะฮะ เราไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระบบห้องน้ำนะฮะ นี่ใช้การได้ ข้างในก็จะเป็นโถส้วมแบบนี้ อ่ะ ตากล้องฝากถือกล้องหน่อยดิ ถ่ายไว้ตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเข้าทดสอบห้องน้ำกันนะ ระบบห้องน้ำถือว่าดีใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ย เราจะเข้ามาดูที่ห้องน้ำกัน นะนี่เนี่ยเรานั่งขี้อยู่นะครับ เฮ้ยกูขี้อยู่ออกไปไกลๆ มันออกไปแล้วทุกคน ไอ้ห่ากำลังขี้อยู่เลย โอ้สบายใจ มันมาอีกแล้วไอ้ คาคาคุเอ้ยมันมาอีกแล้วมันดูผมขี้ทุกคนนี่ ขี้ อ้าวกูเจ็บ โอเค เดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกเนาะ เดี๋ยวดูสภาพมันสิทุกคน โอ้ my god โอเคก็แค่นี้นะคะ EP 2ก็จบลงแค่นี้